สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ยายตาภูมิใจเสนอ ลาบปลาดุกจ้ะลาบปลาดุกนา เอามาลาบยังมีอันเบ็ด <laughs> เบ็ดคาปากอยู่เลยจ้ะ <laughs> ว่าแม่นทรมานสัตว์เด้แต่มันเป็นปลาดุกนาอีหลี <laughs> เบิ่งเห็นหลายคักหลายเนี่ยจ้ะโตใหญ่ๆตัวหนึ่ง นี่แหละ อยากกินโดนแล้วมันมันได้หลายอยู่ปลาดุกอยู่น้ำตลาดแต่ว่ามันมันบ่แม่น <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ แล้วกัน หม่ำหม่ำมาจากขอนแก่นอันทหารวีกับหลานเอ๋หลานเขยกับหลานสาวเอามาฝากเมื่อวานนี่จ้ะเมื่อวานเพิ่นลงมาหายาตาอยู่พัทยามาธุระ จะพาหลานชายเพิ่นมาทหารเรือสัตหีบนี่ แล้วก็สะเดาจ้ะสะเดาออกไม้แพงโลละร้อยสี่สิบบาทจ้ะนี่ ยาตาซื้อมาโลหนึ่งเลยแล้วก็มะระขี้นกแล้วก็ผัก อันสีป้อม จ้ะแล้วก็ปลาแดกตอนจ้ะมาจำ <laughs> ขาดว่าได้อีกแล้ว ข้าวเหนียวสารคามจ้า กินเลยจ้ากินเลยกินเลยมาเด้อจ้ามากินน้ำกัน เฮ้ยมื้อนี้ภูมิใจเสนอเลยนี่ หม่ำกับหม่ำขอนแก่นสมแซ่บยายตามาตากแดดอีกสองมื้อ อืม อุ้ยมันแซ่บ น้ำทาน เบ็ดนะครับปากดูออกมานะครับ หม่ำร้านนี้ ขึ้นซื้อจ้าร้านน้ำเดี๋ยวมันก็ซื้อมาฝากประจำ ขอนแก่นจ้าอยู่ขอนแก่น อยู่มาหลายปีแล้วว่าเปลี่ยนร้านจ้ะจ้ะ มันสิถามซื้อมาอยู่ ร้านไหนเพราะว่าขึ้นซื้อ หม่ำร้าน ซื้อมาฝากเป็นสิบกว่าปีแล้วยายจำไม่ได้เสีย <laughs> ขอโทษเด้อยายจำซื้อร้านไม่ได้ อืม อืม อืมสุดยอดแล้ว อืม มันหลังหูไง ใส่เป็นมะระขี้นกกลายพันธุ์ คุยอยากจะสดเอา <laughs> สะเดาออกมามันสิมันสิแพงจ้ะ รู้สนามกอล์ฟบ้านยะตามิสะเดาเป็นร้อยๆต้น ของสนามกอล์ฟเป็นของยะตา <laughs> หลายครับ เล็กน้อยก็ไม่อึดไม่อยากจ้ะสะเดา อันไผพานแถวนี้อย่าง มีนาเมษาอย่างบ้าบ้าโดนออกจากก็ออกมาเอาเรื่องติดต่อยะตายะตาสิพัดต่อยเอาหลายหลาย เพิ่นปลูกสะเดาเป็น ต้นไม้ รอบสนามกอล์ฟจะหลายหลาย เวลาสะเดาออกโอ้ยหลายคักหลายเนี่ยกินก็บ่หวาดบ่ไหว ถ้ามีสะแท้ก็บ่อยากค่ะบ่บ่มีหันมันอยาก <laughs> อืม อืมจำปลาแดกเป๊ะ อืม อืม แซ่บ ตวดเอา หอมข่าแก่ฝักใส่กัน จะเป็นแดกตัว <laughs> อืมปลูกง่ายไง มันหลายยะตากินมาเมื่อถึงใส่ฟีดไว้ <laughs> แต่กินหมูลุ้น อู้ยงามคักงามเนี่ย ว้ายเผ็ด คุยพัฒนาจะสดเอา อืม นี่ไปอัน สดลาบปลาคือยะตาบ่ค่ะ <laughs> อากาศบดบดเดือนแดดจ้ะ อืม เรื่องงามคักสะเดา ง่ายครับ เป๊ะไปจ้ะ สดใจลาบปลาครับลูกโดด กินลาบปลาสดเอา <laughs> เอฟซีอยากให้ยายตากินหยังก็ บอกเด้อจ้าเด้อยายตาสิ ไปหามาเฮ็ดให้กินให้เบิ่ง กับเขาวเป็นคนมากินจ้าคันอยากให้กินหยังให้เบิ่งคือกับ บอกมาได้อจ้า ยายตาถนัดอาหารลาวๆ <laughs> อาหารลาวอาหารปลาจ้ะ อาหารปลา ว่ากินกับสิมิ ตะภาพน้ำเต่า งูใช่ไหมคะตะกี้งูกินอยู่นี่ซอกินแล้ว ว่า ตัวเงินตัวทองก็บ่เคยกินนะจ๊ะ ปลาไหลเพิ่งจะเริ่มกินว่างบ้าโดนนี่แหละ โอ้ยเผ็ดเผ็ดก็กินน้ำหน่อยจ้ะ ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสน้ำดื่มบริสุทธิ์จ้า อืม โอ้ย จ้ะยายตาอิ่มแล้วมื้อนี้โอ้ยลาบปลาดุกนาแซ่บคักจ้ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเด้อค่ะ รักนะคะจุ๊บๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายบาย